ครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับวันนี้มาเปิดกาชากันนะ ตอนนี้เพิ่มโอกาสนักบินนะครับเป็นเบลล่านะแล้วก็ตัวเนี่ยธาตุแสงธาตุมืดเพิ่มนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมอยากได้ก็คือไอตัวเจมนะครับธาตุมืดนะที่อยากได้เลยเดี๋ยวดูกันว่ามีโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เท่าไหร่เนี่ย เอ็ดเวิร์ดเจมชุดม่วงนะครับ 1.20% เห็นคนเปิดได้เยอะนะเดี๋ยวผมเปิดไปดีกว่า เลข9ทีนะครับ 8 9ในส่วนของ dungeon นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ stage พิเศษนะผมลงไม่ได้อะก็เลย มันค้างนะทุกคนเป็นหรือเปล่าฮะ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วโอ้โหไปเปิดไว้ต่อ เจมมาโอ้โห มาเหลือ5ตัวสุดท้ายละ มาที่เธอไอ้เจมขออยากได้ธาตุมืดนะครับ ยกเลิกไป มันคือมันแช่หินน่ะ คือผมเจอเจมทีไรแพ้ตลอดนะ มาขอธาตุมืดเจม โอ้โหอลิสมาทำหอกอะไรวะเนี่ย อ่ะทีนี้มีปัญหานิดนึงก็คือในส่วนของ stage พิเศษนะคือผมกดปุ๊บค้างปั๊บอะ คือจะ PVP อะไรก็ไม่ได้มันค้างหน้านี้ทุกคนเป็นหรือเปล่าฮะ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปในส่วนของ ID รองดีกว่าตอนนี้มันค้างละ เดี๋ยวไปเปิด ID รองอีก ID หนึ่งนะครับโอเคครับก็มาอยู่กับ ID รองนะก็มาเปิดกันต่อดีกว่า ในส่วนของตัวนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะลุ้นไอ้พวกนี้หรือเปล่า แต่ว่าตัวอื่นนะผมมีแทบทั้งหมดละ ไม่มีแค่บาวแบ็กนะครับแล้วก็เจมม่วงนะ อยากได้ธาตุแสงมากกว่าเอาเบลล่านะครับอันนี้มีโอกาส drop น่าจะ 2% นะ น่าจะเท่ากับ คริสต์มาสเมอรี่นะครับ พลิกไปพลิกมาเอาเวน ไหนวะเนี่ย โอเคครับ 2% เหมือนกันนะ โอเคไป เปิดไป ยกเลิกไป4ครั้งนะครับ เบลล่าปูนปูนชิกๆไป มาขอลุ้นช้าๆแล้วกันนะครับ ID นี้ ID รองอาจจะโชคดีนะ ID รองเนี่ย ฮึบโอ้โห เฮฟวี่เมทัล ไอเวน อ่ะ ที่4ไปครับ เอาตัวดีๆมาเหอะ ตัวบินยังไม่มีขอสักตัวมา โคตรดีเลยภูมิใจมาก อ่ะยกเลิกไป9ครั้งแล้วรอบสุดท้าย ไม่ได้ช่วยอะไรทำเพื่อความสบายใจนะครับ ไป หลับตาดีไหมเนี่ย มา ขอสวยๆ อึ๊บ